แล้วก็คนจีบเยอะมากแต่ยังบริสุทธิ์ไม่เคยสัมภาษณ์ใครที่บริสุทธิ์มาก่อนเลย <laughs> เรื่องแรกเลยกูเข้าเลย ยังไม่เสียตัว
ครับ ไม่เคยมีแฟนหนูไม่เคยจูบใครด้วยในชีวิตจริง
ฮะ จริงเหรอ
จริงมากสุดแค่แบบจับมือ
ใส่มากเลยอะแล้ววันหนึ่งก็โอเคหนูจะไป go inter แล้วทุกคนก็รอรอรอว่าเมื่อไหร่จะมีผลงานออกมาแบบจริงจังสักทีหนึ่งงานพี่นีถามได้ไหมไอ้ปีครึ่งอะที่เราไปอะเราทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คืออยู่ในห้องคนเดียว9
ฮะ
เดือนก็เป็นอะไรที่โคตรหดหู่อะ
เธอวันนี้ฉันเพลินมากเลยอะยอมรับนะว่าฉันเคยชอบแบบผู้หญิงแล้วตอนนี้เชื้อมันกลับมาอีกแล้ววะ น่ารักจิ๊บป่งเลยอะเราอยู่กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุตอนนี้คือ20 นิดๆแล้วก็คนจีบเยอะมากแต่ยังบริสุทธิ์ไม่เคยสัมภาษณ์ใครที่บริสุทธิ์มาก่อนเลย <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเรื่องแรกเลยกูเข้าเลย ยังไม่เสียตัว
ครับ
เหมือนแซบคือเหมือนจะเปรี้ยวเหมือนจะแซบเหมือนจะลูกครึ่งด้วยฝรั่งด้วยทุกคนอาจจะคิดว่าแบบสุดๆไปเลยอะ
มีแต่คนคิดว่าพอหนูโตขึ้นแล้วแรงขึ้นแต่ว่าคือหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่แบบพอโตขึ้นคนก็จะมีความเปลี่ยนแปลงก็แต่งตัวแซ่บขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนแรงๆอะ แบบนึกออกไหม
แต่คนมาจีบเยอะ
ก็มีบ้าง
ในวงการมีไหม
มีบ้างค่ะ
แล้วลูกไม่ชอบเหรอ
เวลาเราคุยกับใครเราก็ค่อนข้างจะแบบพิกกี้นิดนึงอะแบบเลือกแบบเราคิดมากอะแล้วพอเรารู้สึกว่าอันนี้ไม่โอเคละก็จะ เลิกคุย
สมมติว่ารู้สึกว่าไม่ใช่คือไม่เอาเลยปะ
เราก็จะแบบเริ่มห่างๆออกมาไม่ก็แบบตัดไปเลยแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
มันเลยทำให้เราไม่มีแฟนไหม
ก็ใช่ด้วย
ใช่ป่ะ
ไม่เคยมีแฟนเราเคยแบบว่าเออชอบคนนู้นคนนี้แต่ว่าไม่เคยมีแฟน
ฮะ อะคุยใช่แต่มันยังไม่ถึงขั้นแบบตกลงเป็นแฟนกัน
ใช่ ยังไม่เคยพ้นคำว่าคนคุย <laughs> ในชีวิต
แต่สำหรับพี่อะคือสำหรับคนคุยคือพี่จูบเละเทะเลยนะ
หนูไม่เคยจูบใครด้วยในชีวิตจริง
จริงเหรอ
จริงมากสุดแค่แบบจับมือ
ใส่มากเลยอะคือด้วย character ลูกด้วยแบบแต่งตัวแซ่บมากจาก
ตัดสากด้วยเจาะนู่นเจาะนี่ว่ะ
เจาะใช่แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลย
ไม่จริงๆหนูแบบเรียบร้อย
แล้วคนเข้ามาจีบอะเขาจีบแนวไหน
อาจจะด้วยรูปลักษณ์ภายนอกของเราด้วยบางทีก็แบบเข้ามาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เปิดเรื่องเลย ใส่
เหมือนกับมา
โทรคุย
ขอโทรคุยก่อนแล้วแบบมาขอเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเพิ่งคุยกันแค่2-3 วันเองแล้วแบบไม่เคยเจอตัวกันไม่เคยแบบคือแบบ
อ่ะแล้วไปรู้จักกันได้ยังไงเกิดจาก
ก็ ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเราก็ติดตามเขาเขาก็ติดตามเราใช่คุยกันแค่2-3
อ๋อทักกันไปทักกันมา
วันแบบมาขออย่างเงี้ยแล้วเราแบบเราก็บอกเขาว่าไม่โอเค
เปิดกล้องแล้วเปิดกล้องทำอะไรอ่ะ
เออ เขาอยาก
เขาอยากให้เราดู คือเขาอยากให้เราเปิดด้วยแต่แบบ
no no no
ไม่เอา
แต่เขาเปิดของเขา
ต่อให้เป็นแฟนก็ไม่ได้ถ้าเปิดก็โง่แล้วอะพี่
แล้วลูกบอกว่าลูกก็เหมือนชื่นชมเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วพอเราเห็นอย่างนี้แล้วเราแบบทำไงอะ
ใช่ เราก็บอกเขาแล้วใช่ไหมว่าไม่โอเคเราก็คิดว่าเขาจะหยุดพอไม่กี่วันแบบวันสองวันถัดมาคอยละเราแบบ เอาไงล่ะหนูก็บอกเขาว่าเออเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าแบบ เราชอบเขาไหมชอบมากแต่แบบไม่ไหวอะโอเคอะไรเงี้ย
หรือเขาอาจจะมองสไตล์เนาะว่าเราน่าจะรับได้น่าจะชอบใช่ไหม
อาจ จะมองว่าแบบเราเป็นเด็กด้วยเราเด็กกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบชักจูงง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบถามบ่อยๆก็อาจจะแบบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ใช่คนอย่างนั้นสำหรับเราอะคือถ้าอะไรไม่ได้อีกฝ่ายยอมรับไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยกัน
อืม เออ แปลว่าใน2-3 วันที่ลูกคุยอ่ะเขาพยายามที่จะพูดเรื่องนี้ตลอด
ใช่ คือเหมือนกับเขาเริ่มไม่ได้มาถามเราแล้วว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างวันนี้คือเหมือนกับเขาพยายามที่จะโยงเข้าเรื่องนั้นอย่างเดียวเลยคือแบบกลายเป็นว่าแบบสายมันส่วนใหญ่มันจะ
อย่างเดียว
dead air ตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ จะคุยไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
<laughs> แบบมันเริ่มดูออกแล้วก็แบบ
ทำไมกล้าวะแต่ว่าด้วยความเด็กด้วย เถียงไม่ถูกมันเป็นเรื่องปกตินะพี่นี่จะพูดอย่างนี้เว้ยคนชอบคิดว่าก็โตแล้วนะสักเลย20แล้วใครมาทำอะไรน่าจะปฏิเสธได้น่าจะกล้าแต่เขางงไง
ประเด็นคือหนูไม่คิดว่าหนูว่าจะเจอ
พี่นี่ถึงบอกว่าจริงๆแล้วทำไมข่าวเด็กที่แบบถูกลวงไปทำอันนี้หรือถูกชักจูงไปอย่างนี้มันถึงได้ง่ายเด็กสมัยนี้คืออาจจะคิดทันแล้วแต่บางทีมันอึ้งอยู่นะ
วัยของแบบวัยหนูว่าบางทีแบบบางคนก็ยังไม่ได้มีจุดยืนของตัวเองขนาดนั้นอะแบบบางทีแบบเอ๊ะเราจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่แน่ใจ
ถูก แล้วประกอบกับนะน้องเขาชื่นชมผลงานเป็นส่วนตัวอยู่แล้วคือเขาเก่งอ่ะเป็นคนเก่งอ่ะก็เลยไม่คิดเว้ยว่าเราจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ปฏิเสธแล้วอีกฝั่งก็ยังไม่หยุดมันก็เลยเกิดแบบนี้ขึ้น
ใช่ หลังจากนั้นคือหนูพักคุยกับคนยาวๆเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบใช่มันเป็นอย่างนี้เหรอวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยพี่นึกออกไหม
เข้าใจแต่ไม่ทุกคนแต่ลูกดันแม่งแจ็คพอตสุดๆไปเลยอ่ะ
จริงแล้วที่แบบว่าโอ้โห
เป็นพวกเราเป็นไงถ้าแบบขอเปิดกล้อง
รออะไรอ่ะ
มาดิมาเลยกูจะอัดให้เพื่อนดูด้วย
โอ๊ย
จ้ะ
อันเนี้ยคือจุดหนึ่งที่แบบหนูรู้สึกงงมากเพราะว่าแบบ
เขาไม่กลัวหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แบบทำไมเขาไม่กลัว
เพราะเขาคิดว่าเราจะไม่ทำเขาคุยมา3 วันเขารู้แล้วว่าลูกเป็นคนดีเขารู้ว่าไม่ทำแต่ถ้าลองเขามาคุยกับพวกพี่เขาไม่มีวันทำ
โอ๊ย
เพราะพวกพี่จะเป็นคนลวงเขาว่ามึงเปิดกล้องสิมึงเปิดกล้องสิพวกพี่จะสู้
แรงมาก
ดราม่าอีกหนึ่งเรื่องคือคนชอบหาว่าลูกศัลยกรรม
ใช่ คือต้องแบบเคลียร์เลยนะจมูกอะหนูไม่ได้ทำ
สิ่งที่ลูกทำ
มีแต่ชั้นตากับขีดปากแค่นั้น อย่างตาเนี่ยคือหนูทำเพราะว่าแบบแต่ก่อนหนูเล่นหนังแล้วหนูชอบโดนพ่วงกับทักว่าตาปืออะไรอย่างงี้คือตาชั้นตาเราไม่เท่ากันบางวันก็แบบข้างนึงชั้นใหญ่กว่าอีกข้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออไปทำดีกว่าเราจะได้เวลาแสดงหรืออะไรมันจะได้แบบไม่โดนทักบ่อยๆอะพอมันโดนทักบ่อยๆมันก็เริ่มแบบเซลล์นิดนึงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วปากคือเราแค่อยากทำเพราะว่ามันรู้สึกว่าเออมันฝ่อๆดี
มันอิ่มดีมันก็เข้ากับหน้ามันเข้ากับหน้าน่ารักอ่ะ
เออใช่แบบเวลาแต่งหน้ารู้สึกว่าแบบเราชอบหน้าตัวเองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจมูกเนี่ยคือไม่ได้ทำ <laughs> คนคิดว่าทำจนแบบลืมหรือเปล่าว่าหนูเป็นลูกครึ่งอะ <laughs> ถ้าเห็นภาพพ่อหนูคือจะดูออกเลยว่าสำเนาถูกต้องมาก
นี่ไปดูหน้ากูตอนเด็ก
จริงๆ
มาคุยกับกูดีกว่าเรื่องสถานการณ์ อย่าไปพูดถึงเขาเขาลูกครึ่งนึกออกปะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะทำมากคือ
นม
จริงเหรอ
อยากทำแต่ว่าคือก็แอบกลัวนิดนึงอะ
นี่ไม่ทำก็เซ็กซี่มากแล้วนะ
ขอบคุณค่ะคือเราไม่ได้ทำอยากทำเพราะว่าอยากดูเซ็กซี่ขึ้นแต่ว่าแบบอยากให้เวลาใส่เสื้อผ้าแล้วแบบมันดูเต็มขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะแบบขึ้นมาคับนึงหรืออะไรเงี้ยคือไม่ได้อยากทำให้มันใหญ่แต่ว่าก็แอบกลัวนิดนึงเพราะว่าแบบมันต้องดมยาสลบถูกไหม
มีทรงหน่อย ใช่พี่ก็ไม่ได้ทำนะแต่พี่ก็รู้สึกว่าที่จริงไม่ทำก็ได้
หรอ
เพราะ character ใช่แต่เอางี้อยู่ที่ความชอบของลูกมีนิดนึงมันก็สวยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
อืม ใช่ ก็คิดอยู่
แต่ต้องพูดอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้มาในสไตล์แบบเด็กเลย
<laughs> อืม
มีความหวาน
อยู่ภายในใจ
เป็นมือล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำหวานมากแล้วอยู่ดีๆมันเปลี่ยนมาแบบเปรี้ยวมันเฉียวอะไรได้ขนาดนี้มาลูกฮะ
<laughs> แซคคำ เรา ก็โตขึ้นด้วยแต่จริงๆคือแบบแต่ก่อนเหมือนกับเรายังหาแนวตัวเองไปเรื่อยๆว่าเดี๋ยวแต่งหวานเดี๋ยวแต่งแบบแมนๆอะไรเงี้ยใช่แล้วก็แบบโดนจับแต่งตัวด้วยเวลาทำงานอะไรเงี้ยแบบบางทีก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวเอง
แต่งได้หลายแบบ
100% พอเราโตขึ้นเราก็เริ่มลองแต่งตัวหลายๆแนวดูก็แบบมีผิดมีถูกบ้างแบบรู้สึกชอบไม่ชอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอมาถึงจุดเนี้ยเรารู้สึกว่าเราหาสไตล์ของตัวเองเจอแล้วเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรแล้วก็แต่งไปตามนั้นซึ่งบางคนที่แบบไม่ได้ติดตามมาเรื่อยๆอ่ะพอเขากลับมาเห็นเราเขาก็จะรู้สึกว่าโหเปลี่ยนไปเยอะมากแต่ว่าจริงๆถ้าแบบคนที่ติดตามเรามาเรื่อยๆเขาก็จะเห็นว่าแบบเราค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป
คือเราก็มีหลากหลายแฟชั่นที่เราชอบ
ใช
ถูกไหมไม่ได้แบบตายตัวว่าแบบฉันจะต้องหวานอย่างเดียวบางวันมันขึ้นอยู่กับฟังเพลงอะไรอินกับอะไรใช่ไหมมันก็จะเป็นค่นละแบบไปจริงๆอ่ะวันนี้เขาดูเปรี้ยวนะแต่เขาก็แต่งแบบหน้าสไตล์แบบหวานๆมัน
่ อืม ใช อืม <laughs> ใช่
น่ารักกันมีอะไรปะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
มีอะไรปะก่อนหน้านี้คนจะเห็นว่าโอเคอยู่ไทย
อืม
มีเพลงแล้ววันหนึ่งก็โอเคหนูจะไป go inter แล้วทุกคนก็รอว่าเมื่อไหร่จะมีผลงานออกมาแบบจริงจังสักทีหนึ่งแล้วอยู่ดีๆลูกก็กลับมาอีกคือมันเกิดอะไรขึ้น
อย่าเรียกว่ากลับมาเรียกว่าแบบหายไป2ปีแล้วก็แบบว่านั่นแหละช่วงปี
ใช่ใช่
2019 อ่ะเป็นช่วงที่หนู พูดกับสื่อว่าหนูจะพักงานแป๊บนึงแล้วก็ไปเรียนต่างประเทศแบบกะว่าจะเรียนสักแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะไม่ถึงปี
ตอนนั้นลูกอายุเท่าไหร่
ตอนนั้น 19ค่ะ
19
พอเราออกสื่อกับข่าวนี้ปุ๊บอะมันมีค่ายติดต่อมาพอดีก็เลยแบบว่าคิดดูว่าเอ๊ะเราจะทำงานต่อแล้วว่าจะไปเรียนต่อดีนึกดูแบบโอกาสแบบนี้มันน่าจะไม่มีบ่อยๆแล้วคือในจุดนั้นน่ะเรามองว่าเราเป็นศิลปินคนแรกของค่ายนี้
ตอนนั้นประเทศอะไรลูก
มาเลเซียค่ะแต่ว่าคือเขาโคกับLA
มาเลเซีย
ด้วยกับแบบค่ายที่
อืม
LA อ่ะ
อืม
ซึ่งก็เป็นค่ายใหญ่อันดับแบบต้นๆเลยของแบบของโลกอ่ะ
ใหญ่ อืมอืม อืม
เราคว้าโอกาสนี้ไว้ดีกว่าเพราะว่าเราก็มองว่าเขามีเงินเยอะที่จะ support ผลงานของเรา
อืม แล้วก็น่าจะเข้าใจในแนวทางของเราด้วยถูกไหม
ใช่แล้วคือเขาก็พูดอย่างดีว่าแบบเขาชอบผลงานของเราเขาอยากจะ support แบบว่าให้เราได้ทำในแนวทางที่เราอยากทำ
อืม
แต่ว่าพอเอาจริงๆคือแบบ เขาทำงานช้ามากๆ คือเราเป็นศิลปินคนเดียวแล้วแบบเรามีทีมในนั้นใช่ไหมมันควรจะแบบทำผลงานออกมาได้เยอะ แต่ว่าพอจริงๆ
อืม
คือปีครึ่งอะ ได้เพลงมาแค่เพลงเดียว เราแถมยังเป็นเพลงที่เราไม่ได้อยากจะร้องด้วย คือเราโดนจับยัดให้ร้องในสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะร้อง
งั้นพี่ดีถามได้ไหมไอ้ปีครึ่งอะที่เราไปอะเราทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือหนูโดนสั่งย้ายให้ไปอยู่ที่มาเลเซีย เพราะว่าเขามองว่าน่าจะทำงานง่ายขึ้น แต่พอจริงๆก็คือพอย้ายปุ๊บล็อกดาวน์เลยอยู่ในห้องคนเดียว
ฮะ
9 เดือนกลับไทยก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาจะให้หนูรอทำเพลงให้เสร็จก่อนก็มันเป็นอะไรที่โคตรหดหู่อะ
พอเราต้องแยกกับที่บ้านด้วยคือ
แยกกับที่บ้านแล้วก็แบบเราไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรเลย แล้วแบบแต่ละวันเรามองดูโซเชียลแล้วแบบดูเห็นเพื่อนๆเขาเจอกันแล้วแบบเรารู้สึกว่าเหมือนเป็นผีที่แบบเรามองเขาแต่เราไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้อะ
ชีวิตเราตรงนี้มันหายไป เออแล้วปีครึ่งก็คือมีมาหนึ่งเพลง
ใช่
ไม่ใช่เพลงที่เราอยากร้องด้วย
ก่อนล็อกดาวน์เขาพาไปทำเพลงที่ LA ซึ่งหนูก็ได้ไปแต่งด้วยเป็นเพลงที่หนูชอบหมดเลย
อืม
แต่ว่าเหมือนกับเขาอะอยากทำเพลงที่มันแบบป๊อป ซึ่งหนูทำออกแนวฮิปฮอปไงคือเขาบอกว่าเขาไม่ชอบมันดูแบบ
อืม
unique เกินไป
ซึ่งเราก็ดันคิดว่า คุณน่าจะเข้าใจเราที่สุดนะเพราะคุณเห็น character เราตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่แล้วคือแบบเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงหนูในทางที่ตัวเขาเองต้องการ โดยที่แบบเขาไม่ได้เหมือนไม่ได้ศึกษามาว่า 10 ปีที่ผ่านมาหนูทำผลงานอะไรมาบ้าง คือเรา establish ตัวเองแล้วอะ
อืม ถึงแม้ว่าโอเคผลงานที่เราทำกับค่ายมันอาจจะเป็นแบบหนึ่งแต่ว่าใน IG ลูกอะคือลูก character ลูกชัดมาก
ใช่ คือหนูอยู่ค่ายเนี้ยเขาห้ามทำสีผม ห้ามแบบแต่งตัวขนาดส้นสูงเขายังห้ามใส่อะเพราะว่าเขาอยากให้ดูเด็กอะหนูงงมาก
หรอ
ไป fan meeting อะค่ะแล้วแบบสำหรับเราเราคิดว่าเออมันเป็นแบบงานปิดเล็ก ๆ ที่เจอแฟนคลับ
อืม
ซึ่งแฟนคลับเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นสไตล์ไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าคือตอนนั้นเราผมสีน้ำตาลเราอยากทำผมสีทองใช่ไหม
เป็นแบบไหนอืม อืมอืม
ก็เลยแบบเออใส่วิกสุดก็คือแบบเจ้านายโทรมาด่าทุกคนในกองว่าแบบใส่วิกทำไมอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าทำให้มัน ลุคมันแตกต่างจากที่เขาวางไว้อะไรเงี้ยแต่มันแค่วิกอะพี่มันเอาออกก็ได้ทำไมต้องด่าขนาดนั้นนะ
ขอรหัส IG ทุกอย่างโซเชียล
ใช่ขอโซเชียลหมดเลย แต่ว่าไม่ได้ช่วยโพสต์เลยแล้วนะคือสุดท้ายหนูก็ต้องโพสต์เองหนูก็งงว่าจะเอาไปทำไม
อยากเช็คไง
ปีแรกอะงานติดต่อเข้ามาเยอะมาก แต่ว่าเขาปล่อยผ่านก็คือกลายเป็นว่าพอปีที่เข้าปีที่2อะงานไม่ติดต่อมาแล้ว เพราะว่า
คิดว่าไม่รับ
เออคิดว่าไม่รับหรอว่าเราออกจากวงการไปแล้วก็ไม่รู้ ปีครึ่งที่หนูอยู่ที่นั่นอะ มีงานจริงๆแค่2งานเองอะ
เชี่ย
หนูได้เงินเดือนหนูได้เงินเท่าไหร่นะ
เงินเดือนเดือนละ 25,000 3-4 เดือนสุดท้าย ได้เพิ่มขึ้นมา 35,000เพราะหนูกลับไทยแล้วไม่ได้เช่าคอนโดแล้ว
เอาค่าอยู่ค่ากินเนี่ยแหละมาให้เราเพิ่มถูกป่ะ
ใช่แล้วพี่นึกออกไหมว่าแบบก่อนที่หนูจะเข้าค่ายอะหนูหารายได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าแสนแบบถ้าชิวๆแบบเดือนหนึ่งรับแค่งานหนึ่งก็แบบอยู่ได้แล้วอะแต่ว่าตอนนั้นคือแบบเงินเดือนมันแค่
เออ อืมอืม
25,000คือสำหรับคนอื่นมันก็อาจจะแบบเยอะแต่ว่าสำหรับเราอาชีพที่เราทำอะแล้วแบบสิ่งที่
อืม
เราสร้างมาก่อนหน้าเนี่ยแล้วอะ
อืม
25,000มันไม่พออะ
แล้วหลังจากนั้นอะลูกใช้วิธีไหนที่จะแบบ
อะไรเงี้ย
ไม่อยู่แล้วฉันรู้แล้วว่าเธอแม่งดองฉันแล้วว่ะ
ก็อยู่จนหมดสัญญา แต่ว่าทีเนี้ย
อดทนชิบหายเลย
สัญญามันหมดแต่ว่าเขาทำเพลงให้เราไม่ครบเขาก็เลยอ้างว่าแบบก็เธอทำเพลงให้เราไม่ครบอะยังออกไม่ได้แต่ว่าในสัญญาคือมันก็บอกแล้วว่าระยะเวลาเท่าไหร่
นี้เท่าไหร่
ก็คือถ้ามันเกินก็คือหมดแล้ว
ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ฟ้องร้องกันจนตอนนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าจริงๆอะหนูไม่ได้อยากฟ้องแต่ว่าพอหมดสัญญาแล้วหนูออกเพลงออกอะไรเงี้ยเขาตามไปบล็อกตามสตรีมมิ่งต่างๆคือฟังในพวก
อืม โหอีเลว
Apple Spotify จุกอะไรไม่ได้เลยคือฟังได้แค่ใน
เออ
YouTube อย่างเดียว
อืมเหมือนเอาไปบล็อกแล้วแบบเก็บผลประโยชน์แบบอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยรอเก็บผลประโยชน์
ก็จริงๆหนูก็ไม่เห็นว่าเขาจะได้ผลประโยชน์อะไรนะเพราะว่างานเขาก็ไม่รับเขาเอาเงินมาจากไหน
อืม แต่ว่าพี่นี่เห็นอันนึงพอลูกกลับมาปุ๊บลูกทำเพลงแล้วลูกก็ลงว่า
อืม
นี่คือเงินก้อน ที่สำคัญมากและเป็นก้อนสุดท้ายที่ลูกจะตั้งใจว่าลูกจะทำเพลงของลูกเอง
ตอนนั้นน่ะที่หนูกลับมาทำเพลงเพลง Location น่ะเพลงแรกที่หนูปล่อยเมื่อปีนี้หนูใช้เงินก้อนสุดท้ายของหนูในการแบบมาทำเพลงอะซึ่งเอาจริงๆมันไม่ได้ครอบคลุมค่าเพลงด้วยซ้ำแบบบางทีค่าเพลงทำเพลงเป็นแสนใช่ไหมแต่แบบตอนนั้นเรามีอยู่แค่แบบ
อืม อืม อืม
40,000 อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเครียดมากว่าจะหาเงินจากไหนเพราะว่างานก็ไม่มีในตอนนั้นก็แบบโหพยายามกันสุดๆแล้วก็หาสปอนเซอร์ได้มา10
อืม
กว่าเจ้าทั้งสถานที่แล้วก็แบบ
โอ้ยน่ารัก
สินค้าด้วยเข้าใจ
แต่ตอนนี้คือกลับมาเต็มตัวแล้วนะ
ใช
นะจ้างงานเถอะ
่
มีโรค
ตอนนั้นหนู depress มากช่วงที่หนูอยู่มาเลเซียคือแบบมันสิ้นหวังอะเพราะว่าเพลงก็ไม่รู้จะได้ออกเมื่อไหร่ครอบครัวก็ไม่เห็นไม่ได้เจอเพื่อนก็ไม่มีที่นู่น
อืม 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 ได้แค่โทรคุยอย่างเดียวเลยอืม
ใช่แบบเหมือนแบบจุดนั้นเราเริ่มคิดแล้วว่าเราจะได้กลับบ้านไหมอะไรเงี้ยคือเราต้องอยู่ให้ได้กลับไปเห็นหน้าพ่อแม่ให้ได้แบบ
อืม อืมอืม
ถ้าจะตายก็ไม่ตายที่เนี่ย
อ๋อ
<laughs> เราก็เลยแบบอดทนจนถึงวันที่เราได้กลับเมืองไทยพอได้กลับเมืองไทยก็มันก็เหมือนจะดีขึ้นนะแต่ว่าพอสักพักหนึ่งแบบมันก็ยังรู้สึกว่า
อืม
มันยังรู้สึก depress อยู่เพราะว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันก็ยังเหมือนเดิมคือมันไม่มีงานแล้วผลงานก็ไม่ได้ออก
เหมือนเดิม แทนที่ว่าเราจะดีขึ้น
ใช
แม่งก็ยิ่งกดลงไปอีก
่ จริงมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบโหแต่ละวันนี่กูอยู่ไปทำไมวะแบบเราก็เริ่มทำลายร่างกายตัวเองเพราะว่าเรานอนไม่หลับไม่แบบทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ทำลายร่างกายตัวเองหมายความว่ามีอะไร
แบบกรีด <laughs> ข้อมืออะไรอย่างเงี้ย
แต่มันเกิดจากมันพี่นี่จะบอกงี้นะมันเกิดจากโรคนะคือมัน
แต่ก่อน
ไม่ต้องลองเอาทิชชู่ให้น้องหน่อย คือพี่นี่เข้าใจลูกศิลปินนะมักจะเจอ โรคหรืออาการแบบนี้เยอะนะไม่หลายคนมากหลายคนที่ไม่รู้ตัวคิดว่ามันเป็นเพราะความเครียดหรือเปล่าแต่มันเป็นเพราะสารเคมีในสมองเรามันหลั่งแล้วมันไม่ปกติพยายามจะคิดให้มันดีแล้วอะแต่สถานการณ์มันพาเราแย่ลงอีกซึ่งมัน
คือเมื่อก่อนหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเขาถึงแบบกรีดข้อมือตัวเองหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบพอเรามาถึงจุดนั้นนะคือแบบเหมือนกับ
เป็นได้ อืมอืม ไม่อยากอยู่
มันอัดอั้นนะคือแบบเราไม่รู้ว่ามันจะ
อืม
เอามาลงตรงไหนได้เพราะแบบเราไม่รู้ว่าเราจะระบายตรงไหนอะแล้วก็เลยแบบเหมือนกับพอเรากินมันรู้สึกอะไรสักอย่างพอหลังจากนั้นอะคือเรามีปัญหาเรื่องการนอนหลับด้วย2 วันนอนทีอะเพราะว่าเรานอนไม่ได้พอเรานอนปุ๊บมันเหมือนจะเฮือกคือมันความรู้สึกเหมือนกับว่ากล้ามเนื้อมันเกร็งมากจนพอเราจะหลับปุ๊บเหมือนกับ ความรู้สึกเหมือนเราหยุดหายใจอะ
ซึ่งมันเกิดจากโรคที่เราเป็นใช่ไหมลูก
ใช่มันเกิดจากความเครียด ก็เลยต้องไปหาหมอแล้วก็ได้ยามาก็เลยไปอยู่ที่เยอรมันมาก็เกือบครึ่งปีมันก็ทำให้เราสุขภาพจิตดีขึ้นบวกกับว่าเราก็กินยามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ดีขึ้น ชีวิตเด็กคนหนึ่งอะนะคนทุกคนนะคือเข้าใจไหมเขาสู้มาตั้งแต่เขาอายุ11อะแล้วก็ทำด้วยตัวเองมาตลอดพยายามที่จะบอกทุกคนว่าสิ่งที่ฉันชอบจริงมันคือการร้องเพลงนะแล้ววันหนึ่งมีโอกาสมาถึงเด็กคนหนึ่งมันก็เต็มที่เลยมันใส่ไปเต็มที่เลยมันทุ่มไปเต็มร้อยเลยแล้วมันถูกสกัดทุกอย่าง
มันนึกไม่ออกว่าถ้าชีวิตมันไม่ได้ทำเพลงหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับเพลงมันจะทำอะไรอะ
แล้วจะไปทำอะไร
ใช่มันก็รู้สึกว่าแบบชีวิตมันไร้ความหมายมากเลยแบบอยู่ไปวันๆหนึ่งอะ
โอ้ยตายดีแล้วดีขึ้น่แล้วตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็กลับมาก็เห็นมาทำเพลงเองมา featuring กับมายาลาบนะ
ใช ใช่ อืม ใช่ค่ะ
มา featuring กับพี่แชมป์ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเป็นตัวเองเลยพี่นี่บอกเลย MV สวยมากสวยมากเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเขาชอบอะไรอะตอนนี้ซันนี่ว่ามันขาดอย่างเดียวมันขาดคนสนับสนุนแบบจริงๆจังๆที่แบบว่าจ้างงานมันมีผลนะกับกำลังใจของเด็กคนหนึ่งที่เขาแบบเต็มที่มากแล้วอยากให้ดูโชว์เขาเต็มที่จริงๆเต็มที่จริงๆตอนนี้ก็คือจริงๆพี่นี้ว่าสมบูรณ์แบบแล้วแหละคือลูกกลับมาได้แบบเต็มตัวแต่อย่างเดียวเลยที่ยังไม่สมบูรณ์ก็คือยังไม่มีแฟนแค่นั้น
โอ้ยขอบคุณค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ เอ้ย
แม่ห่วงไหมพี่นี้ถามแม่ห่วงไหม
ไม่รู้ว่าเขาห่วงอาจจะแบบว่าเป็นแบบเป็นห่วงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ
แต่ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อลูกเลือกเยอะมากค่ะแม่
จริง
สุดๆไปเลยให้โปรโมทเต็มที่เลยดีกว่าตอนนี้แบบเพลงทำยังไงอะไรยังไงไปดาวน์โหลดสตรีมมิ่งอะไรยังไงคะ
ๆอ่า ได้เลยค่ะ ปล่อยเพลงมาเรื่อยๆค่ะ ปีนี้ก็มีปล่อยเพลง Location แล้วก็มีเพลง Psycho ด้วยที่เพิ่งปล่อยออกมา featuring กับพี่แชมป์มายาลาบ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงต่อไปด้วยชื่อเพลงว่า Timeline ที่ feat พี่ท็อปเลซิล็อกซี่ด้วย ก็อยากให้ฝากติดตามกันด้วยปีนี้น่าจะปล่อยเพลงรัวๆเลยค่ะ
ปล่อยเต็ม
อาจจะมีปล่อยอัลบั้มปลายปีด้วย
ติดตามนะเธอน้องฉันรักน้องมากเลยแต่ฉันจะกดตาม IG น้อง
เอ้ยขอบคุณค่ะ
คือเวลาที่เราเห็นความฝันของคนคนหนึ่งอะเราไม่รู้นะว่าเขาสู้กันมาแค่ไหนแต่ว่าวันนี้พี่นี้ได้ฟังแล้วพี่นี้รู้สึกว่าลูกสู้มากแล้วก็ขอให้เพลงดังๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย
ไม่ต้องจะมาให้โดนอะไรขอให้โดนค่ะ
อยากแต่ว่าหนูกลัวลองศึกษาดูแล้วแบบ side effect มันเยอะไม่กล้าทำ
ฉีดทำไมอะ เอาตูดกูไปเลยเอาตูดพี่ไปไม่อยากมีเลยตอนเนี้ย
<laughs> ขาที่มือ สายฝ่อนะพี่
ไหนลุกให้ดู
โอ้ยพี่หนู
เดี๋ยวนะเอ้ยกางเกงใน น่ารักโอ้อยากมีอยากให้มันมีเหมือนเชฟขึ้นมา
นิดนึงนิดนึง
อ่ะมาเอาของกูไป <laughs> ใหญ่เกินเหนื่อยลูกเอ้ย
หนูเลยคิดว่าแบบออกกำลังกายดีกว่าใช่ใช่ใช่
อันนี้คืออยากทำ ดีกว่าดีกว่าเดี๋ยวก็มาดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง One Playground ด้วยแล้วก็ดูคลิปอื่นได้ตรงนี้จ้า